เชือกสามเส้นนี้ มาฟัน
ขอมาอีกตัวนึงสองตัวก็ได้
บังสกุล ไตรบังสกุลพระไตรมหาบังสกุลตามลำดับประมาณนะครับ เพื่อส่งไปสู่สุสานพระบาทประกอบพิธี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณัง
นาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิยมัชฌะปะมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสาธุ
สิรินะนิพุติงยติตัสมาติรังเวโส สัมพุทธัสสะ สัพเพธัมมานาลังอภินิอเวสาหมดอิสรภาพ ตึงหักตึงกร จนถึงเท่าแก่ชราสติปัญญา สติเหมือนห้างรถมีปัญญา เป็นสัญญาณไฟ บางคนยังมีลมหายใจอยู่นับกอง มันพวกนี้ห้ามไว้ บ่เฮือไป พุทธังคีเว หักลูก เหมือนเจือกมันมีพระภาคจากกันไปเปิดมัวเมา มันเป็นทุกข์เดียวนั่นสิ ฉะนั้น ยึดติดผูกพันในสิ่งนั้นอยู่พลัดพรากจากไปก็โศกาอะไรบางคนก็ทายะเตโศโก มันแฝงไว้ ควรหู้จักปลงหู้จักปล่อย วิโกวยธัมมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเตถะ ซึ่งแปลความว่าดูก่อนภิก
ลาตาน้อยใหญ่ได้คำยำเตียวกายสปะของตานตั้งหลายวันมากได้ป้ากันมาตับมาคนพิ มหาพรหมโรคโรกาโสราสาโร โรคกรรมบาทันจะตดไล่หมู่คุณควันทังกิโนตากานัง ฐานาสาระอเนกประสงค์ บำเพ็ญ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน โอปายิตวานิโรจันติ เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ สัพเพปุเรนโตสังฆปะทา วิวา ทันโตวะอภิวาทนาสีเลสนิธัมมาวาทันติอายุวันโน สุขัง อา ลังอาคาสิเมอาคาสิเมยานิมิ
าย ผ้าไตรชุดแรกนะครับไตรเปิดดีผู้สื่อข่าว แล้วก็ใน หน้ามหาคุโน เมตตาพิจารณาผ้าไตรชุดพิเศษนี้ เชิญแขกผู้มีเกียรติ ที่ได้รับหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3หมายเลขคงจะภาคภูมิใจ ที่มีผู้คนที่คุ้นเคยรู้จัก ได้เคยทำงาน ได้เคยช่วยเหลือประชาชนในด้านต่างๆก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเมื่อรู้ข่าวก็ได้มา ก็เรียกว่ามาทิ้งกันมาละกัน นะครับโดยเฉพาะยามทุกข์ยามยากยามลำบาก จากชุดที่1เรียนเชิญชุดที่2 เป็นแรงบุญแรงกุศล จิตตดวงวิญญาณท่านอยู่ณที่ใดได้รับรู้รับทราบ ได้มาด้วยความเชื่อมั่นโดยเฉพาะเพื่ออุทิศคุณงามความดีคือผู้วายชน กับวันนี้ดร.ภัทรรังสีนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภัทร รังสีนะครับบรม ก็คงจะมีแห่งหลายท่านที่ทางเจ้าภาพ อาจจะได้มาได้มอบเลขเพราะว่าท่านมาทีหลังนะครับก็ต้องขออภัยด้วย เต่านินจานี่เป็นคนกาญจนบุรีนะครับ มีครอบครัวครั้งแรกกับสาวลพบุรีท่าน นะครับที่ได้รู้ข่าวรู้เรื่องราวว่า นะครับเต่านินจาหรือธนวุฒิ สุขยิ่งได้เสียชีวิต นะครับด้วยโรค หัวใจขาดเลือดนะครับ ครับวันนี้ก็มีเพื่อนๆของอาจารย์อารยานะครับ ซึ่งเป็นสายธรรมสายบุญนะครับ ได้เคยไปทำบุญที่วัดธรรม
ยธัมมิโน โอปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโข ยะโกทักขินา
รังสีบรมวงศ์ไพศาลนะครับ
ยธัมมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโข อายัญจะโขทักขินาทินาสังฆังมิสุปฏิ
ศรีอุดมสมุทรหิรัญ นายกสโมสรผู้สูงอายุเทศบาลนครลำปาง ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ในอดีตนะครับขออนุญาตเรียนเชิญเป็นกรณีพิเศษคุณประสงค์ติดธรรม
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิโร
จากเจ้าหน้าที่ของบ้านเมือง หลายอย่างไม่น่าจะเกิดก็เกิด พร้อมทั้งพบเห็นประชาชนถูกรังแกต่างๆ นานาหาความเป็นธรรมไม่ได้ จึงมีความตั้งใจอย่างมุ่งมั่นว่าจะต้องทำงานหาเงิน เพื่อที่จะเรียนหนังสือแล้วหางานที่สามารถมีอำนาจในการต่อรองกับอำนาจรัฐเจ้าหน้าที่ของรัฐและคนที่มีอิทธิพล แต่ความรู้ที่มีน้อย จะเรียนต่อก็ไม่มีเงิน ไม่มีญาติพี่น้อง ไม่รู้จะทำอย่างไร ทำได้เพียงเปลี่ยนงานเพื่อหาสิ่งที่ต้องการ สำหรับเด็กบ้านนอกที่พบความเจ็บปวดมาโดยตลอด ต่อการกระทำของคนที่เหนือกว่า ประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ว่าจากหน่วยงานใดก็ตาม จึงเข้าไปให้ความช่วยเหลือ ปรึกษาหารือหรือติดตามเรื่อง จนทำสำเร็จมาร้อยละ 90 ส่วนอีกร้อยละ 10 ที่ไม่สำเร็จ เนื่องจากหลักฐานมีไม่เพียงพอ หรือผู้ร้องให้ข้อมูลไม่ครบถ้วน จึงมีความตั้งมั่นที่จะช่วยเหลือประเทศชาติและสังคม ไม่เพียงประชาชนที่ถูกรังแกเท่านั้น แต่ประชาชนที่ยากจนหรือไร้ญาติก็เข้าไปให้การช่วยเหลือดูแล ทั้งเรื่องที่อยู่อาศัยและเงินทอง ด้วยการนำเสนอข่าว และเขาได้รับการบริจาคมา รวมทั้งพยายามเดินหน้าคัดค้านและต่อต้านยาเสพติด ด้วยการทำโครงการต่อต้านยาเสพติด ต่อต้านการตัดไม้ทำลายป่า ด้วยการส่งเสริมการปลูกพืชเศรษฐกิจ เช่นป่ายางพารา
ช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทย ประธานในพิธีที่เคารพได้ ทอด ถวายผ้าไตรบังสุกุลกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพ ขออุทิศ
อุปจิตวานิโรธันติเตสังวุปสโมสุโขยาวตสังขาโรมาโนอุปโต
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอตั้งจิตอธิษฐานขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อธนวุฒิ สุขยิ่งจงไปสู่สุคติสวงสวรรค์สำเร็จภพเบื้องหน้าด้วยเถิดลดมือลงไว้อะไรสักครู่นะครับ กลับนิมนต์พระสงฆ์วางดอกไม้จันทร์ทั้งหมดนะครับผมต่อจากนั้นเรียนเชิญพระท่านไพโรจน์รุ่งสุนทรนะครับคุณพ่อไพโรจน์นำทางด้านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านวางดอกไม้จันทร์บนพานตรงหน้ารูปของคุณพ่อธนวุฒิ สุขยิ่งที่ข้างล่างที่ได้เตรียมไว้นะครับผม นะครับ สำหรับเจ้าภาพเองนะครับผมเตรียมภัตตาหารข้าวกล่องนะครับผมเตรียมแจกทางด้านแขกผู้เกียรติที่มาร่วมในงานวันนี้ส่วนหนึ่งนะครับผมจากนั้นทางด้านเจ้าภาพเองขอกราบขอบคุณทางด้านคุณพ่อ ประธานไพโรจน์ อุ่นสุนทรนะครับผมที่ได้ร่วมเป็นเกียรตินะครับผมเดินทางเป็นประธานพิธีการทางด้านศาสนา ในการบำเพ็ญกุศลฌาปนกิจศพของคุณพ่อธนวุฒิ สุขยิ่งในวันนี้ขอกราบขอบพระคุณทางด้านแขกผู้เกียรติทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ร่วมอกร่วมใจเดินทางเสียสละเวลาเดินทางมาร่วมในการบำเพ็ญกุศลศพนะครับผมตั้งแต่ค่ำคืนแรกนะครับผมที่ได้ฮู้ครับข่าวสารที่การถึงแก่กรรมของคุณพ่อธนวุฒิ สุขยิ่งนะครับผมขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้เดินทางมาวันนี้นะครับ นอกจากนั้นก็ขอทุกท่านวางดอกไม้จันทน์เสร็จเรียบร้อย รับมอบข้าวกล่องจากคณะเจ้าภาพเนอนะครับผม รับเสร็จเรียบร้อยนะครับผม สำหรับการกำหนดการจะเคลื่อนศพ ดังกระผมได้เรียนว่าพิธีการเคลื่อนศพก็จะประมาณ 12 นาฬิกา หรือนะครับผม คนเป็นคนตายในกาลบัดนี้ยามนี้ ผู้ข้าจะขอผู้แต่ท้ายอย่าได้เบียดเบียนถือสา อย่าได้ประมาทพลาดพลั้ง ขออัญเชิญครูบาอาจารย์เจ้าทุกตนทุกพระองค์ ขอจงมานั่งอยู่ในกำหม่อมจงเกินด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม โดยตี้ฮู้ก็ดี โดยบ่ฮู้ก็ดี ด้วยเจตนาก็ดี บ่ได้เจตนาก็ดี กับตนตั๋วป้อธนวุฒิ สุขยิ่ง ก็ขอหื้อตนตั๋วป้อธนวุฒิ สุขยิ่ง ได้โปรดอโหสิกรรมหื้อตนตั๋วแม่อารยา สุขยิ่ง อโหสิกรรมหื้อตนตั๋วแม่ระดาภา เสถียรบุญในกาละบัดนี้ยามนี้ กวางไหลน้ำ กวางไหลน้ำเลย ต้อง
เดี๋ยวนี้เนี่ยว่าตามตู้เด้อ ว่าตามเนี่ยจุติจุตัง จุติจุตัง อรหันจุติจงไปสู่สุคติ
จะบาลานาบันทิตานันจะเสวนาบูชาจะบูชานียานังเอตัมมังคาระนังกัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังพุทธทารัสสังฆโหอานาคุลาชกัมมันตาเอตัมมังคาลมุตตมังนันจะธัมมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอานาวจานิกัมมานิเอตานะสติกิริยาจะเอตัมมังคาลมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมวิตังอิทาวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปานิตังนะโนสมังอนิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิ
ติราโสยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาคันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง